สวัสดีครับ ก็สวัสดี FC ทุกท่าน ก็พบปะกันอีกเช่นเคยสำหรับจ่าไหวทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดิน เกษตร คู่ธรรมะ วันนี้พบกับท่านมหาบัณฑิตอีกเช่นเคย วันนี้เราจะสนทนาเรื่องอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็เตรียมข้อมูลนะครับมาคร่าวๆนะครับ ว่าหัวข้อในวันนี้จะต่อจากเมื่อวานนะพี่จ่า
ต่อจากเมื่อวานครับผม
เมื่อวานนี้เป็นพระโสดาบันนะครับ
พระโสดาบัน
พระโสดาบันถือว่าเป็นพระอริยบุคคลนะครับ ขั้นที่หนึ่ง
ครับ
ต่อไปเป็นพระอริยบุคคลขั้นที่สองนะพี่จ่า
ขั้นที่สองมีอีก
ขั้นที่สองครับเขาเรียกว่าพระสกิทาคามี
พระอะไรนะ
พระสกิทาคามี
พระสกิทาคามีครับผม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะแยกศัพท์ให้ดูนะครับว่าแปลว่าอะไรนะพี่จ่า
ครับผม
เราก็จะมาเสวนาว่าพระสกิทาคามีนะครับ มีลักษณะนะครับ และข้อดีอย่างไรนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็จะมาเสวนาต่อจากหัวข้อเมื่อวานนะครับพี่จ่า
ครับผม ครับ ครับ
พระนี่ก็มาจากเหมือนเดิมนะพี่จ่า คือคำว่าวระนะครับ คำว่าพระนี่มาจากคำว่าวระนะครับ
ครับ
แปลว่าประเสริฐนะครับ แล้วก็มาสกิทา สกิทาแปลว่าครั้งเดียวหรือคราวเดียว
โอ้
คำนี้เป็นคำบาลีนะครับ เป็นสกิทาแปลว่าครั้งเดียวหรือคราวเดียวนะครับ
ครับผม
แล้วก็อาทั่วยิ่งนะครับ อาทั่วยิ่งเป็นคำอุปสรรค เสร็จแล้วก็คามินี คามินีนี้แปลว่าการไปนะพี่จ๋า
ครับ
พอใส่อาอุปสรรคเข้าไป มันก็จะแปลว่าการมา
การมาอีก
การมาก็คือพอเราใส่คำอุปสรรคเข้าไป ความหมายมันก็จะกลับมาเป็นฝั่งตรงข้าม
ครับผม
ถ้าเอามาสมาสนะครับ ภาษาบาลีก็จะมีสมาสและสนธินะครับ สมาสก็เอามารวมกันเฉยๆนะครับ แต่สนธิเนี่ยมันก็จะมีการซ้อนคำกันนะครับ
ครับ
จะก็เป็นพระสกิทาคามีแปลว่าผู้จะกลับมาเกิดอีกเพียงหนึ่งครั้ง
ครับ โอ้ ครับ
หมายถึงผู้จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเพียงหนึ่งครั้ง
เพียงหนึ่งครั้งครับผม
พอเขาเรียกว่าชาติต่อไป ชาติต่อไปก็จะบรรลุพระอรหันต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูลักษณะว่าพระสกิทาคามีนะครับ
ครับผม
มีลักษณะอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นฆราวาสนะครับ ฆราวาสในสมัยพุทธกาลเนี่ย พระโสดาบัน พระสกิทาคามีนี่เยอะเลยนะพี่จ๋า
โอ้ ครับ
ถือว่าเยอะ ครับ มีก็พระสกิทาคามีที่เห็นหลักๆ ก็มีนะ พระนางสุมนาเทวี
สุมนาเทวี
เป็นลูกสาวของอนาถบิณฑิกาเศรษฐี
ครับผม
อนาถบิณฑิกาเศรษฐีนี่เป็นเศรษฐีใจบุญมากนะพี่จ๋า
โอ้ ครับ
สร้างมหาวิหารชื่อว่าเชตวัน
ครับผม
ที่พระพุทธเจ้าประทับนานที่สุด 25 พรรษาเลยนะ
ครับ
จาก 45 พรรษาที่พระพุทธเจ้าทรงผนวชเป็นพระนะครับ 25 ปีในช่วงที่พระพุทธเจ้า เขาเรียกว่าเผยแพร่ธรรม
ครับ
จะอยู่ที่เชตวัน วัดพระเชตุพนนี้ 25 พรรษาเลย
ครับผม
เยอะที่สุดนะครับ โอ้ แล้วก็เป็นเศรษฐีที่รู้สึกแบบว่าใจบุญมาก
ครับ
มีทรัพย์เท่าไหร่เนี่ยช่วยทำนุบำรุงในพระพุทธศาสนาในการเผยแพร่หลักธรรมนะพี่จ่า
ครับผม
เรามาดูลักษณะของพระสกิทาคามีนะครับ มีลักษณะอย่างไร เพราะฉะนั้นฆราวาสเรานี้ก็ใครไม่อยากเกิดถึงเจ็ดชาติ หรือสามชาติของพระโสดาบันนะครับ โอ้ รู้สึกว่าเกิดมานี่มันลำบาก
มันทร
มันเวียนว่ายตายเกิด
ตายเกิด
ถ้าบุญบารมีเราไม่มีเนี่ยก็ไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะ
ครับผม
ไม่รู้ว่าจะไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือว่าจะไปเป็นเปรตอสุรกาย หรือจะลงนรกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แน่นอน
ครับผม
ถ้าเราไม่เป็นพระโสดาบันเนี่ยถือว่าคติในการที่จะไปสู่สุคตินี้ไม่แน่นอนนะพี่จ๋า
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยนะครับ ชาวพุทธเราเมื่อได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องพยายามปฏิบัติตนนะครับ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า
ครับ
ในการที่จะเข้าถึงพระโสดาบันให้ได้นะพี่จ๋า
ครับผม ครับ
ถ้าได้เป็นพระโสดาบันแล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องการันตีว่า เขาเรียกว่าคติหรือคติที่เราจะไปนะ ไม่ต่ำกว่ามนุษย์แน่นอน
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็สกิทาคามีลักษณะเบื้องต้น สกิทาคามีลักษณะเบื้องต้นนี่คล้ายพระโสดาบันเลยนะพี่จ๋า
ครับ
อันดับแรกก็คือมีความมั่นคงในพระรัตนตรัย
ครับ
นะครับ ถัดจากมาก็คือความลังเลสงสัยในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มี
ครับผม
ไม่มีนะครับ อันดับ 3 ก็คือศีลบริสุทธิ์
ครับ
แต่พระสกิทาคามีนี่เขาเรียกว่าความบริสุทธิ์ของศีลเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะพี่จ๋า เหมือนคล้ายๆว่าความละเอียดของศีล ความละเอียดของศีลก็จะมากขึ้น ลักษณะอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้ ครูชาญไปโยนิโสมาแล้ว มันเหมือนคล้ายๆเป็นกงล้อนะพี่จ๋า
ครับผม
ที่อริยมรรคอันมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ จนกระทั่งสัมมาสมาธิ สัมมาปัญญาเนี่ย ถ้ามาวาดแผนภูมิแล้วมันจะเหมือนกงล้อ ศีล สมาธิ ปัญญา
ครับ
ศีล สมาธิ ปัญญานี่ก็คือเป็นข้อสรุปมาจากอริยมรรคมีองค์แปด แต่มาย่อยให้มันสั้น
ครับผม
คือศีล สมาธิ ปัญญา เพราะฉะนั้นปกติเวลาเราเจริญอริยมรรคอันมีองค์แปดนี้ปัญญาจะขึ้นก่อนนะพี่จ๋า
ครับ
ปัญญานี่ถือว่าเป็นเข็มทิศในการดำเนินทาง เมื่อปัญญาเรา พระโสดาบันนี้ปัญญาอาจจะยังไม่ละเอียดพอ พระสกิทาคามีปัญญาจะละเอียดมากขึ้นนะพี่จ่า
ครับผม
ความเยือกเย็นนะครับ ความละเอียดของปัญญาก็เหมือนกับรอบรถยนต์นะพี่จ่า
โอ้ ครับ
ถ้าเป็นพระโสดาบันอาจจะเดินเกียร์ 2 นะ
ครับ
ถ้าเป็นพระสกิทาคามีก็คือความเร็วของปัญญานี่เหมือนเกียร์ 3
อ๋อ
เหมือนกันเหมือนการเข้าเกียร์
ครับ ครับ
3 เมื่อเข้าเกียร์ 3 ปั๊บ ความละเอียดของปัญญามันก็จะเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
เมื่อปัญญาละเอียดมากขึ้น ปัญญาก็จะไปผลักดันในการชำระศีลให้บริสุทธิ์มากขึ้น
ครับ
ความด่างพร้อยของศีลก็
อ๋อ
จะไม่ค่อยมี
ครับผม
เมื่อศีลบริสุทธิ์มากขึ้นนะครับ ศีลก็จะไปผลักให้เกิดสมาธิ
ครับ
สมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่น
ตั้งใจมั่น
จิตมีกำลัง
ครับ
จิตก็จะมีกำลังมากขึ้น
ครับผม
เพราะฉะนั้นอริยมรรคมีองค์แปดมันเหมือนกับเป็นกงล้อของรถยนต์นะพี่จ๋า
ครับ
ปัญญาเราละเอียดขึ้น ปัญญาก็จะผลักดันในการในเรื่องศีลให้ละเอียดขึ้น
ครับผม ครับผม
กายวาจาใจของเราก็จะงามมากขึ้น
ครับ
ศีล เมื่อศีลเรามีความละเอียดมากขึ้น ศีลก็จะผลักดันให้สมาธิมีความละเอียดมากขึ้น
ครับผม
นี่เขาเรียกว่าการเดินของอริยมรรคอันมีองค์แปดนะครับอันนี้คือลักษณะเบื้องต้นของพระสกิทาคามีนะพี่จ๋า
ครับ ครับผม
เสร็จแล้วข้อดีนะครับ ครูชาญก็ข้อดีของพระสกิทาคามีก็คือ จะมาเกิดยังโลกมนุษย์อีกเพียงแค่ชาติเดียว
ชาติเดียวครับ
ชาติเดียวนะครับ เสร็จแล้ว ครับผม ชาติถัดไปก็จะเขาเรียกว่าบรรลุพระอรหันต์
ครับผม
จะไม่กลับมาเกิดในสังสารวัฏอีกเลยนะพี่จ๋า
ครับผม
เขาเรียกว่าเข้าสู่แดนพระนิพพานนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อดีของพระสกิทาคามี
ครับผม
เรามาดูว่าพระสกิทาคามีเนี่ยละสังโยชน์ได้เพิ่มอีกสองข้อนะพี่จ๋า
ครับผม
สังโยชน์เบื้องต้นก็คือที่ครูชาญอธิบายไปแล้วนะครับ เบื้องต้นก็สักกายทิฏฐินะครับ
ครับ
ความยึดมั่นว่าเป็นตัวตนนะครับ
ครับผม
สอง วิจิกิจฉา
ครับ
ก็คือความลังเลสงสัยในพระสัทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือยังลังเลสงสัยในเรื่องหลาย
ครับ
ๆ เรื่องนะพี่จ๋า
ครับผม
เช่นว่าจะในลังเลสงสัยว่าเขาเรียกว่าขอบโลกมันเป็นยังไง เขาเรียกว่าหรือว่าจักรวาลเนี้ยมันไปสิ้นสุดที่ตรงไหน
ครับ
สิ่งบางสิ่งบางอย่างถ้าเราคิดนี้เขาเรียกว่าเป็นบ้าเลยนะ
โอ้
เช่นว่าจะคิดว่าคนเราตายแล้วไปไหนเนี่ย ถ้าบุญบารมีเราไม่ถึง ไม่ศึกษาตามรอยปราชญ์ของผู้ที่มีบารมีเนี่ย
ครับ ครับ
เราคิดเนี่ยถึงกับเป็นบ้าได้เลยนะ
โอ้ ครับผม ครับ
ก็มีสี่หัวข้อที่พระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่าสี่หัวข้อที่บุคคลไม่ควรคิดนะครับ เพราะว่าคิดแล้วจะทำให้เป็นบ้า
ครับ อ๋อ
มันเกินวิสัย
ครับ
มันเกินวิสัยบุคคลธรรมดา
ครับ
พระสกิทาคามีคือจะมาเกิดยังโลกมนุษย์เพียงครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับผม
ก็ครูชาญบอกว่าละสังโยชน์ได้สามเบื้องต้นคือสักกายทิฏฐิ
ครับ
วิจิกิจฉา
ครับ
สีลัพพตปรามาส ก็คือการยึดถือศีลห้าหรือศีลอะไรต่างๆ
ครับผม
สักว่าแต่ยึดถือ
ครับ
แต่ว่าไม่สามารถที่จะนำมาปฏิบัติได้
ครับ
เขาเรียกว่าสักแต่ว่ารับ
ครับ
สักแต่ว่ารับศีลหรือลูบๆคลำศีลนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะนำมาปฏิบัติให้เกิดมรรคเกิดผลได้ อันนี้เขาเรียกว่าสีลัพพตปรามาส
ครับ
และสังโยชน์ข้อที่ 4 ที่พระสกิทาคามีละได้เพิ่มเติมนะพี่จ่า
ครับผม
แต่สังโยชน์ข้อที่ 4 กับข้อที่ 5 เนี่ย คือพระสกิทาคามีไม่ถึงกับละได้เด็ดขาดนะ แต่มันยังมีตะกอนอยู่
โอ้
แต่สามารถที่จะบรรเทาสังโยชน์ข้อที่ 4 กับข้อที่ 5 ให้เบาบาง
ครับ
เหลือเพียงตกตะกอนแค่นั้นเอง
โอ้ ครับผม
สังโยชน์ข้อที่ 4 ที่พระสกิทาคามีละได้เขาเรียกว่ากามราคะนะพี่จ๋า
ครับผม กามราคะ
กามตัวนี้ไม่ใช่ว่ากามระหว่างชายกับหญิงนะ แต่เป็นกามคุณห้าที่มาทางตา
ครับ
ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย
กายครับผม
อันนี้เขาเรียกว่ากามคุณ
ทั้งห้า
ห้าอย่างนี้เขาเรียกว่า
ครับผม
กามคุณหมายถึงว่าสิ่งที่ชวนให้หลงใหล
อ๋อ
แล้วทำให้มนุษย์ติดข้องอยู่
ครับ
ออกไปไม่ได้ ใช่ไหมพี่จ๋า
ครับ ครับ ครับ
เช่นว่าทางตาเห็นรูปสวยๆ ใช่ไหมพี่จ๋า
ใครก็ชอบ
เห็นรูปสวยๆ ก็อยากไปดูใช่ไหมพี่จ๋า
อาหารตา ครับ อาหารตา
เช่นบางคนถ้าเป็นดาราหล่อๆ เนี่ยเหมือนดาราเกาหลีเนี่ย
อ๋อ ครับ
เห็นดาราเกาหลีจากเกาหลีมาเนี่ยก็ FC ไปแห่
ครับ ไปแห่ เนี่ย ไปแห่ครับ เนี่ย ไม่มีเหตุผล
ไม่มีเหตุผลโอ้ย
<laughs>
เห็นเขาหล่อก็ไปรอโอ้
ครับ
ไปนอนรอที่สนามบินเนี่ย เขาเรียกว่ากามคุณมาทางตา
ครับผม
ทางหู ทางหูเห็นนักร้องเสียงเพราะๆ
โอ้ ชอบ
นักร้องเสียงเพราะๆ ไป มาร้องที่ไหนก็ไปที่นั่น
ครับ ไปหมด ครับ
ไปที่นั่นเนี่ยเขาเรียกว่าบางครั้งก็เสียการเสียงานเลยนะ
ครับ
เนี่ย โอ้ นี่ก็เขาเรียกว่ากามคุณมาทางหู
กามคุณทางหู
ตา หู จมูก ทางจมูกก็กลิ่นหอมๆ
กลิ่นน้ำหอม
กลิ่นหอมๆ ก็สรรหา อาจจะเป็นน้ำหอมนะพี่จ๋า
ครับ น้ำหอม
ราคาแพงๆ
แล้วไอ้นั่นใช่ไหมอาจารย์ที่ว่าสิงอะไร
ดมกาวใช่ไหมพี่จ๋า
ใช่ ใช่ไหมครับ
ไอ้ดมกาวนี่ก็อาจจะมีส่วนนะครับ เขาเรียกว่าติดในกลิ่น
กลิ่น ในกลิ่น
อันนั้นเขาเรียกว่าขาดสติสัมปชัญญะเลยนะครับพี่จ๋า
ครับผม
อันนี้ทางจมูกแล้วนะครับ
ครับผม
เสร็จแล้วก็มาทางลิ้นนะพี่จ๋า
ทางลิ้น
โอ้ย ถ้ารสไม่ค่อยอร่อยมากก็ไม่ค่อยอยากจะกิน
กินแล้วครับผม
เพราะฉะนั้นอะไรอร่อยอร่อยก็แสวงหานะพี่จ๋า
ครับ
ดั้นด้นแค่ไหนใช่ไหมครับ เหมือนหูฉลามเนี่ย
ครับ โอ้
ครับผม ติด ถ้าชอบหูฉลามเนี่ย อยู่ไกลแค่ไหนก็จะไป
ครับ
ก็อันนี้เขาเรียกว่าติดในรส
ครับผม
แต่ตามจริงถ้าเราติดในรสมากๆ นี่ไม่ใช่ดีนะพี่จ๋า
เหรอครับ
ถ้าเค็มมากก็เป็นโรคไตนะ
ครับ
หวานมากก็เป็นเบาหวาน
เบาหวานครับผม
เพราะฉะนั้นรสชาติที่ดีที่สุดก็คือว่ารสจืด
โอ้
รสจืด
เหรอครับ
รสจืดเนี่ยเป็นรสที่สุขภาพของเราจะดีที่สุด
โอ้ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็สังเคราะห์ในคำสอนของพระพุทธเจ้า อะไรที่เกินพอดีนี่มันเป็นผลเสียนะพี่จ๋า หวานเกินไปก็โรคเบาหวานถามหาใช่ไหมพี่จ๋าเค็มเกินไป
ครับผม ครับ
เค็มเกินไปก็เขาเรียกว่า
โรคไต
ไต โรคไตถามหา
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ถือว่าเขาเรียกว่ากามคุณทางลิ้น
ครับ
เสร็จแล้วกามคุณทางกาย
กาย
สัมผัสใช่ไหมพี่จ๋า
ครับ อยากสัมผัส
ที่นอนนุ่มๆ
ครับผม
ที่นอนนุ่มๆ นี่ก็เสาะแสวงหามา ราคาแพงก็แสวงหามา
อยากนอน ครับผม ใช่ ใช่ ใช่
หรือถ้าบรรยากาศในบ้านนอกเราใช่ไหมพี่จ๋า
ครับผม
บ้านนอกเราก็ไปหาแอร์มาติดเนี่ย
ครับ
โอ้ หาแอร์มาติดนี่เขาเรียกว่ากามคุณทางกายนะ
ครับผม
ให้กายสบายนะครับเพราะฉะนั้นนี่เขาเรียกว่ากามคุณทั้งห้านะครับ
ครับ ครับผม
อันนี้ก็พระสกิทาคามีคือเขาเรียกว่าสามารถบรรเทากามคุณห้าให้เบาบาง
ให้เบาบางลง
ไม่ คล้ายๆ ว่าเหมือนกับไม่ได้ติดในกามคุณห้านะ
โอ้ ครับ ครับ ครับ
ถ้าอะไรที่ไปดูแล้วให้ความรู้เนี่ยไปนะ
โอ้
แต่ถ้าไปดูแล้วไม่ได้ความรู้เนี่ย พระสกิทาคามีจะไม่ไปนะ
ครับ
นะครับ เขาเรียกว่าจะแยกแยะออกว่าการดูการฟังอะไรที่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นประโยชน์นะครับ จะแยกแยะออกนะครับ เพราะฉะนั้น
ครับผม
อันดับที่ 5 นะครับ สังโยชน์อันดับที่ 5 ที่พระสกิทาคามีละได้เขาเรียกว่าปฏิฆะ
ปฏิฆะ
ปฏิฆะตัวนี้แปลว่าความขัดเคืองใจ
ครับ
ความขุ่นเคืองใจ
ความขุ่นเคืองใจ
เหมือนกับว่าเป็นลูกน้องของโทสะอีกทีหนึ่ง แต่ปฏิฆะตัวนี้จะเป็นกิเลสค่อนข้างละเอียดนะพี่จ๋า
ครับผม
บางครั้งจะไม่แสดงอาการ
โอ้ ครับ ครับ ครับ
แสดงอาการให้เห็นเหมือนกับเป็นตะกอนที่ตกอยู่ เป็นตะกอนที่ตกอยู่ พอสะสมไปนานๆ ปั๊บก็จะแสดงออกมาเป็นในลักษณะเป็นโทสะ
ครับผม
เป็นโทสะได้ เพราะฉะนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นพระสกิทาคามีนี้จะสามารถนะครับ เขาเรียกว่าบรรเทา เขาเรียกว่าบรรเทาในเรื่องเกี่ยวกับกามคุณห้า
ครับผม
แล้วก็เรื่องปฏิฆะให้เบาบางนะครับ
ครับผม
แต่ยังละไม่ได้เด็ดขาดนะ
ไม่ได้เด็ดขาด
ไม่ได้เด็ดขาด แต่ก็มีคล้ายๆ ว่าบรรเทาได้เพียงให้เบาบาง
ครับผม
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือคุณลักษณะของพระสกิทาคามีนะครับพี่จ๋า
ครับผม
เพราะฉะนั้นเรานะครับที่เป็นฆราวาสนะครับ เราไม่ใช่ว่าในเรื่องการศึกษาพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่ว่าเฉพาะพระนะพี่จ๋า
ครับผม
เพราะว่าจุดมุ่งหมายจริงๆ ที่เราประพฤติปฏิบัติตามบัณฑิต หรือเป็นอัครบุคคลที่เป็นมหาบุรุษเลยนะพี่จ๋า
ครับผม
หายากนะที่ว่าจะเป็นมหาบุรุษที่จะมาวางหัวข้อคำสอนให้เราเดินทางไปสู่ เขาเรียกว่าพ้นจาก การเกิดแก่เจ็บตาย
ครับ
โอ้ อันนี้ถือว่ายากกว่าที่จะมีพระมหาบุรุษ เพราะฉะนั้นเมื่อมีพระมหาบุรุษชี้ทางให้เราแล้วนะพี่จ่า ถึงพระองค์จะไม่อยู่นะครับ แต่คำสอนยังอยู่นะพี่จ่า
ครับ
ถ้าเราไปเกิดในสมัยที่ไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ เหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรเลยนะ
โอ้ ครับ ครับ
เหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรเลยนะ ครับผม ว่าเราจะพ้นจากสังสารวัฏนี้ได้อย่างไร
ได้อย่างไรครับผมใช่ครับ
ก็ บางสมัยเนี่ยไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น ไม่มีคำสอนเกิดขึ้น
ครับ
มันเขาเรียกว่าพระไตรปิฎกเขาเรียกว่าสุญญกัปนะ
ครับผม
สุญญกัปคือในกัปที่ไม่มีพระพุทธเจ้าหรือมหาบุรุษเกิดขึ้น
ครับ
เป็นกัปที่มนุษย์เกิดมาแล้วเขาเรียกว่าเปล่าประโยชน์
ครับผม
บางครั้งเป็นยุคที่ว่ามนุษย์จะไม่รู้จักคุณธรรม จะมีการรบราฆ่าฟัน หรือก็เกิดทุพพิฆภัย
ครับผม
คุณธรรมศีลธรรมเสื่อมโทรม
ครับผม
เพราะฉะนั้นถึงเราเป็นฆราวาสนะครับ ในยุคที่คำสอนยังอยู่ก็อยากให้ FC นะครับ สหายสายเขียวนะครับ ที่มีบุญสัมพันธ์กับผมกับพี่จ่าไหวนะครับ
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
ได้รับความรู้ที่ครูชาญได้ไปศึกษามาจากพระไตรปิฎกแล้วมาย่อยให้เป็นคำสอนที่ฟังง่าย
ครับ ฟัง
ฟังง่ายนะพี่จ่า
เข้าใจง่ายครับผม
ถ้าคนไปอ่านในพระไตรปิฎกจริงๆ ยิ่งเป็นบาลีนี่ โอ้โห เหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรเลยนะ
ครับผม ไม่มีสิทธิ์ครับผม
เพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนอินเดียนะครับเวลาตรัสเป็นคำสอนก็เป็นภาษาบาลี
ครับ
เป็นภาษาอินเดีย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อครูชาญได้มีโอกาสไปศึกษาก็จะมาย่อยเป็นภาษาไทย
ครับผม
ให้ง่ายๆ นะครับ
มาแบ่งปัน
ให้ง่ายๆ นะครับแล้วก็เพื่อเผยแพร่เป็นธรรมทานด้วยนะพี่จ่า
ครับผม ครับ ใช่ เป็นธรรมทาน
ถ้าไม่มีผู้เผยแพร่ เพราะลักษณะจริงๆ เนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้านี้เปรียบเสมือนยาขมนะ
โอ้ ครับ
ยาขมนี้มันเป็นประโยชน์ต่อการรักษาโรคนะพี่จ่า
ครับผม
แต่ครูชาญมาเคลือบให้ของให้ยามันไปเพิ่มรสหวานสักนิด สักนิดหน่อย คล้ายๆ ว่าไปย่อยยาที่มีรสขมให้มันฟังแล้วสนุก
เพื่อจะได้ทานง่ายๆ
ทานง่ายๆ
ครับ
ก็คือสอดแทรกในสิ่งที่เป็นแบบว่า
ครับผม
เขาเรียกว่าเป็นพยายามอธิบายสิ่งที่เป็นนามธรรมให้เป็นรูปธรรม
ให้รูปธรรม
ให้เป็นรูปธรรมครับ
ให้เห็นชัดๆ ครับผม
ให้เห็นชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมกับพี่จ่านะครับ ก็จะพยายามในการที่จะนำสิ่งที่จะเป็นประโยชน์นะครับ หรือเป็นการเผยแพร่ทั้งในหัวข้อเรื่องศาสตร์พระราชา
ครับผม
ในหัวข้อเรื่องพระพุทธศาสนานะครับเพื่อที่จะช่วยในการเผยแพร่หลักพระธรรม
ครับผม
ในการเผยแพร่เป็นธรรมทานนะพี่จ่า
ครับผม
วันนี้ก็มีเรื่องพระสกิทาคามีมาฝาก FC ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากพี่จ่าไหวนะครับ ช่วยสรุปนะครับผม
ครับผม โอ้โห ครับผม ก็ขอบคุณท่านมหาบัณฑิตนะครับ ที่ให้ความรู้หรือว่าให้ธรรมทาน เขาเรียกว่าธรรมทาน ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ธรรมทาน
ครับผม ไม่ว่าเราจะได้ จะไม่ได้มากก็คงได้น้อยหนึ่งก็ยังดีนะครับ
ครับผม พี่จ่า
แล้วก็ คำสอนของพระพุทธศาสนานี้ที่โดยท่านมหาบัณฑิตเป็นสื่อ เราก็จะบันทึกไว้เป็นความทรงจำในเฟซบุ๊กนะครับ หรือว่าในคลิปเรียวนะครับ ของจ่าไหวทุ่งนาพาฝันแห่งนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านมหาไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
เราจะอำลาคลิปไว้เพียงแค่นี้ สำหรับผู้ที่มีบุญและมีวาสนาเท่านั้นที่จะดูคลิปนี้จบนะครับผม ขอบคุณผู้ที่มีบุญวาสนาด้วยครับผม แล้วก็ลาคลิปไปเพียงแค่นี้เลยครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ